ครับ
เอาละครับผมนะขอเสียงได้ไหมกับดิวและน้องกิ่งด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนเดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับวันนี้สนุกสนานมากๆพิธีกรก็อดรนทนไม่ไหวก็ต้องลุกไปเต้นกับกลุ่มนี้ด้วยนะครับมันมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ พี่ครับ นะ
อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยอะไรครับ
มีมี มียาดมยาหอม
ซับหน้าหน่อยไหมคะพี่ดิว
ยาดมไม่มีครับมีรถรถรถพยาบาลเลยครับ
ครับ ยายา รถพยาบาล
ใช่
ขอเครื่องปั๊มหัวใจด้วยครับพี่ครับ
นี่ค่ะ
<laughs> โอ้มีกระดาษซับสาวๆคนไหนอยากมาซับให้ดิวไหมครับ
โอ้โห
โอ้ เต็มที่เลยนะ
ไม่พี่เมื่อกี้เขาเขากรี๊ดเพราะอะไรอะพี่
เมื่อกี้อะไรนะ เขาคิดเพราะความน่ารักของเรา
เขาตกใจหรือเปล่าเขาตกใจ
อะไรนะครับ ตกใจตกใจหรือว่าเจอคนถูกใจครับ
เออ เออ
อ๋อเจอคนถูกใจอย่างเงี้ยอ้าวมาพูดคุยเออพูดคุยพูดคุยถึงผลงานกันดีกว่านะครับตอนนี้น้องดิวกับน้องกิ่งมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างครับ
ครับผม อืมตอนนี้นะครับก็จะมีละครครับ
ครับ
ละครซึ่งเขายังไม่ติดต่อมานะฮะนะฮะแล้วก็
อ่า
ละครเวทีครับหงส์เหนือมังกร
เออ
The Musical ดิวเดอะสตาร์
โอ้ my
พี่ดิวแสดงเหรอ
ไม่ได้เล่น ครับนะก็จะมีงานเดินแบบตามอีเวนต์ต่างๆนะฮะเขาก็ไม่จ้างครับ
อ๋อ
อ๋อ งานเยอะเนาะ
ครับผม
แรง
งานที่
ก็พูดก็พูดให้มันดูเยอะไงเออ
แล้วพูดทำไม
เออให้มันดูเยอะไงพี่
เออ
มีเดี๋ยวมี
ให้มาดูเยอะ
อ่าตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ครับผมชื่อเพลง
แน่นอนใช่ไหม
เออ
ว่าวิธีเลิกวิธีลืมนะครับเป็น featuring กับพี่ๆวง
ครับ
วี ทริโอครับผม
อื มนะฮะ
ตอนนี้อัลบั้มวางแผงแล้วนะฮะซึ่งหากันได้แล้วทุกแผงเทปทั่วประเทศนะฮะหรือถ้าอยากจะโหลดนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโหลดได้เลยนะครับ
Video and Friends ใช่ไหมคะ
เออนะไวมากจำรหัสได้รหัสนะครับ
ไปเก็บกดมาจากไหนคะเนี่ย แหมพูดซะ
เร็ว
น้องกิ่งอะน้องกิ่งอะจ๊ะ
เร็ว ก็มีเป็นพิธีกรค่ะอยู่ที่ช่อง Act Channel ค่ะใช่แล้ว
เอาเป็นพิธีกร เออเออพี่เคยดูอยู่พี่เคยดูอยู่นะครับผมนะเป็นพิธีกรอ่ารายการ
Entertainment Update ค่ะใช
and yes that yeah that's it
่
น้องก็เป็นพิธีกรเหมือนกันอ่ะ
yeah
พี่ดิวก็เป็นพิธีกรเหมือนกันอยู่ที่ช่อง
อ๋อผมก็เป็นพิธีกร
Act
ใช่
เหมือนกัน
Channel เหมือนกัน
ไหมฮะ
ใช่ครับรายการ Star Club ครับ
เออ
อืม
นี่ติดตามได้สำหรับบ้านท่านที่มีเคเบิลถ้าคนไหนที่บ้านมีเคเบิลไหม
อ่า
จาน ดูจานดูได้ดูจานได้ดูเคเบิลได้
เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าน้ำไฟเข้าถึงหรือยังครับ
อุ้ยแรง
เผอิญบ้านเผอิญบ้านผมมาเข้าไม่ถึง
ผมผมเข้าเมื่อวานครับ
อ๋อเลยครับเผอิญบ้านผมยังเข้าไม่ถึงเลยครับนะ
เออ อันนี้ก็มีหลากหลายผลงานนะครับผมนะก็ต้องติดตามกันแต่ที่แน่ๆคือในเรื่องราวของผลงานเพลงนะครับผมนะอย่างน้องกิ่งล่าสุดก็เพลงละคร
ใช่ค่ะ
โดนมากๆเลยนะครับทั่วบ้านทั่วเมือง
โอ้โห ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะดอกจันหนึ่งสองสาม
ครับผม ซิงเกิลใหม่ของน้องกิ่งนะครับผมแลกทั้งใจก็ได้รักเธอ
ของเธอพี่ดิว
เอ่อ
นั่นแหละ
อ่ะ ครับผมอ่ะพูดถึงผลงานกันไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับชาวโตโยต้าของเราก็คล้ายๆกับน้องกิ่งน้องดิวที่
ครับ
อืม
ครั้งหนึ่งเคยประกวดกับเวทีเดอะสตาร์
ค่ะ
พวกเขาเหล่านั้นนะครับผมนะก็มาเข้าสู่การประกวดเหมือนกันนะครับแต่เป็นโตโยต้านี่นะครับยอดนักขายหัวใจบริการ
อืม
นี่โตโยต้า Excellent Sales Service Contest
อื ม
อยากจะให้ ดิวกับกิ่งได้ให้กำลังใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับของโตโยต้าทุกๆคนครับ
มากิ่ง
อืม ก็คือว่าเหมือนกับเราสองคนเนี่ยก็ฝ่าฟันมาจนถึงตรงจุดนี้ใช่ไหมคะก็คือการแข่งขันการประกวดเนี่ยมันก็ต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยยังไงก็อยากจะให้อดทนนะคะแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะคือเชื่อว่าการที่เราทำอะไรด้วยความรักเนี่ยมันจะออกมาดีแน่นอนนะคะเราก็คิดว่านี่คือไม่ได้ถ้าเกิดจะให้คิดง่ายๆก็อย่าไปคิดซะว่าเป็นการแข่งขัน
ครับ อืม ครับ คิดว่าเรามาเจอเพื่อนๆมาหาความรู้
ถูกไหม ใช่คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะไรแบบนี้ใช่แล้วค่ะเราก็จะทำออกมาได้ดียังไงก็ขออวยพรนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนให้ไปถึงฝันให้ได้กันละกัน
เออหาประสบการณ์ใหม่ๆครับผมขอบคุณน้องกิ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
มาถึงน้องดิวของเรานี่คนนี้ก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความฝัน
ครับผม
ประกวดเอ่อเดอะสตาร์มากี่ปีนะ
ก็ ก็ก็หลายก็หลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือผมก็ไปร้องเพลงที่นู่นที่นั่นที่นี่ก็มาเยอะอยู่เหมือนกันก็คือต้องสู้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนมีความฝันใช่ไหมและฝันเนี่ยสำหรับผมมีสองแบบ
ก็หลายครั้งอยู่ เออต้องสู้ต้องสู้ ครับ อืม
ฝันเฟื่องกับฝันใฝ่
โอ้โหลักษณะเลอะเทอะ
ครับใช่ครับฝันเฟื่องนี่คือฝันฟุ้งไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ทำสักทีแต่ทุกคนในที่นี้เนี่ยเป็นคนที่ฝันใฝ่ฝันว่าอยากจะทำตรงนี้แล้วก็เดินมาทำ
เออ แต่ฝันใฝ่ล่ะ ครับ อืม
อย่างน้อยคุณก็ได้ทำครับ
ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีประสบการณ์ดีๆนะครับให้คุณได้กลับเอาไปใช้นะครับผมพูดถึงนะครับสองคนนี้ต้องเอ่อขึ้นรถนะครับ
ครับ
ลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้
ครับ
อาจจะมีโอกาสได้ไปใช้บริการนะครับของโตโยต้าของเราบ้างนะครับเคยไปเจอเจอกับพี่ๆเพื่อนๆเซลล์ของเราที่ โชว์รูมของโตโยต้าบ้างไหมครับ
กิ่งเคยเลย
น้องหญิงเคยเหรอที่บ้าน
ใช่
ผมก็เคยผมก็เคย
ที่บ้านค่ะที่บ้านใช้ใช่ค่ะแต่ว่ากิ่งไม่ได้ขับรถนะกิ่งขับรถไม่เป็น
ที่บ้านใช้อยู่ อ๋อ
แต่ว่าเคยไปด้วยอยู่อย่างนี้ค่ะก็ได้
ฮะเป็นไงบ้างพี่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 ที่โตโยต้า
ได้รับบริการที่แบบว่าดีค่ะดีประทับใจมากๆคือเขาใส่ใจเราอ่ะ
เป็นยังไง ประทับใจไหมครับ
ใช่
อืม
คือเราเป็นคนพิเศษอะเราเดินเข้าไปในนั้น
มีบางโชว์รูมให้น้ำและให้อาหารด้วยนะครับพอเข้าไปต้องบอก
ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบริการน้ำและบริการอาหารดีกว่าครับให้อาหารนี่ฟังดู
อ่ะ อ่ะ เออ
นั่นน่ะสิ
เราเหมือนเราเป็น
เออ
แปลกๆ
ปลาไงไม่รู้นะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ประทับใจในเรื่องของการบริการ
ใช่
ใช่แล้วค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆคนไว้ตรงนี้เลยขอบคุณโตโยต้าด้วยนะคะ
นะ ครับดีกว่าครับ
ผมผมประทับใจในเรื่องของการบริการเหมือนกันครับผมและที่แน่นอนเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการต้อนรับลูกค้าและการการบริการ
ครับ
เอาใจใส่
เอาใจใส่
อ๋อ
อย่างน้อยเนี่ยการพูดเนี่ยครับผมทุกคนจะพูดน่าฟังหมดเลย
ครับ เออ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 
ใช่นะมีครับมีขามีขาอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
ก็เหมือนกับเป็นแรงจูงใจว่าเอ้ยเรามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกับเป็นแขก วี ไอ พี
เออคือยังมีเพื่อนๆพี่ๆของเราบางคนที่ได้ขึ้นมาพูดคุยบนเวทีที่บอกว่าเขาบริการด้วยใจ
นะ ใช่ ใช่ครับ
และบริการทุกทุกคนเสมอกัน
ใช่ครับถึงแม้ถึงแม้ว่าผมจะเข้าโชว์รูมโตโยต้าบ่อยเพื่อไปดูแต่ไม่เคยซื้อสักทีก็ตาม
ไม่ได้แบ่งใครอะไร นะฮะ ครับ แรง
เขาก็ยังเอาใจใส่พี่ดิวใช่ไหม
เขาก็ยังเอาใจใส่ผมอยู่นะฮะโดยไม่คำนึงว่าผมจะมาทำอะไร
เออ เออแต่คราวหน้าต้องซื้อแล้วล่ะ
นะฮะ แน่นอนครับผม
เจอพี่ๆน่ารักขนาดนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราให้น้อง
ใช่
กิ่งนะครับกับน้องดิวนะครับมอบนะครับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก
ได้เลยค่ะ
อ่าน้องน้องดิวก่อนแล้วกันอ่าน้องดิวก่อนน้องดิวก่อน
ครับผม